คนนะคนเนี้ย
จุนา จุนา
ว่าไงครับว่าไง
เนี่ยจุนาเนี่ยจำได้ ไม่ต้องมาหลอกกันหรอก
อ่าไหนอ๋อ เพิ่งตัวเพิ่งโหลด ไอโนวาเอ้ย เหมือนจะมีใครจำไม่ได้อ่ะ
หนูเนี่ยจำไม่ได้
เอาง่ายๆนะถ้าจำไม่ได้อ่ะดูหน้ามันก็รู้ละ
หน้าหนูมันเป็นอะไร
ฮะ หน้ามันดูเอออ่ะมันก็เลยจำได้ไง
แอร์ด
โอ้โหเตียนปะแบบนี้เตียนปะ พี่เบฟพี่เบฟอยู่ไหน พี่เบฟไปดู story หนูดีน่ารักมาก ไม่ใช่ โอ้
อย่าลืม airdrop นะครับทุกคน
ใช่
ฮะ